ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมอาธร วิมลสุขอีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามีโอกาสได้มาเยี่ยมคุณตานะครับ คุณตาทำสวนอยู่นะครับ กะว่าจะมาชมบ้าน หลังใหม่ของท่านนะครับ เดี๋ยวเจอคุณตาอยู่ที่สวนพอดีนะครับ นี่ก็จะ ปลูกข้าวโพด ปลูกพืชผักต่างๆไม่ว่าจะเป็นพริก มะเขือถั่ว หญ้าให้วัวบ้างนะครับนี่ครับ คุณตาก็ปลูกไว้กิน เองนะครับ อันนั้นก็จะเป็นถั่วนะครับ อ๋อเจอคุณตาแล้วครับครับสวัสดีครับคุณตา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้นี่โอ้นี่คุณตาชื่ออะไรนะครับคุณตา
ชื่อเล่นชื่อตู้ครับ
ตาตู้
ครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อสมัยตุ้มทอง
สมัยตุ้มทองโอ้นี่นะครับเจ้าของที่ดิน บริเวณนี้ครับสองงานเนาะตาเนาะ
ครับครับ
นี่ก็จะมีนู่นเห็นบ้านหลังใหม่ วันนี้คุณตาจะพาไปดูบ้านหลังใหม่ไปชมนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวตามคุณตาไปครับ โอ้ก่อนจะไปถึงบ้านครับดูเตาถ่านก่อน โอ้คุณตาเผาถ่านดูครับเตาตัวนี้ โอ้โหทำเอง
ทำเอง
คนเดียวใช่ไหมตา
ครับ
โอ้เต็มนี้นี่มันได้เยอะเท่าไหร่ครับ
8 กระสอบ
8 กระสอบ ใช้ดินนะครับปั้นขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ ครับมาถึงแล้วครับคุณตาพามาถึงแล้ว อ๋อขนาดกี่ห้องนอนครับคุณตา
สองห้องนอน
2 ห้องนอน
1 ห้องน้ำ
อ๋อนี่ครับ2 ห้องนอน1 ห้องน้ำ ได้ช่างจากไหนครับ
บ้านตัง
ช่างแถวบ้านตังแถวบ้านเรานี่แหละนะครับ
บ้านตัง ครับ
ก็ฝีมือก็ ใช้ได้เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ฝีมือก็โอเคอยู่นะครับ เอาแบบประหยัดประหยัด ประหยัดเนาะตาเนาะ
ครับ
นี่ มีหน้าบ้านเนาะ
ครับหน้าบ้าน
หน้าบ้าน ก็น่าจะขนาด3 คูณ 3 เมตร
ครับ
3 คูณ 3 เมตร
ตามมาเลยครับตามมาเลยครับ
นะตามไปก่อน
มาข้างหลัง
ไปดูข้างหลังนะครับ นี่ด้านข้างนะครับข้างบ้าน
มาทางนู้นก็มีสวนครัวอีก
ก็ โน่สวนครัวอีกข้างหลังครับโอ้ดูดีมากเลยสวนพริกสวนมะเขือ หลังนี้เท่าไหร่ครับตา งบเท่าไหร่
หลังนี้แหละ หลังนี้650,000
650,000
ครับ
รวมค่าช่างค่าแรงอะไร
หมดทุกอย่าง
หมดทุกอย่าง
ครับ
พร้อมเข้าอยู่เลย
ครับ
อ๋อ650,000ครับ2ห้องนอน1ห้องโถง
ห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
1ห้องน้ำ นี่คือด้านหลัง
ครับ
อ๋อดูด้านนอกก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในเข้าอยู่หรือยังครับ
ยังครับ
อ๋อ ตัวนี้คาดว่าทำให้ใครครับลูกสาวใช่ไหม
หลานสาว
หลานสาว
ครับ
อ๋อครับเดี๋ยวคุณตาจะพาไปชมข้างในนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้าง นี่ครับเข้ามาภายในก็ประมาณนี้ โอ้ฝ้าสวยงามครับ ฝ้าหลุม มีโถงโล่งตรงกลาง ก็ฝั่งนี้เป็นห้องนอนหนึ่ง
ครับ นี่ก็ห้องนอน
ฝั่งทางนี้ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ สองห้องนอนครับ
ห้องนอน
ไปชมห้องนอนครับห้องนอนก็ ขนาด น่าจะประมาณ3 เมตร 50ใช่ไหมตา
ครับ
3 เมตร 50คูณ3 เมตร 50นี่ครับเปิดไฟดู ติดผ้าม่าน ดูห้องนอนฝั่งทางนี้ด้วย ขนาดเท่ากันนั่นแหละ
ครับ
น่าจะขนาดเท่ากัน ก็เป็นหลัง ประหยัดราคาประหยัดใช่ไหมครับ
ครับ
ประหยัด 650,000ครับเนี่ย ถ้าใครสนใจสร้างก็เชิญเลยนะครับ งบประมาณเท่านี้ก็ จะได้ประมาณ2ห้องนอน1ห้องน้ำ
ครับ
ห้องโถงกว้างเลยนะครับ พื้นที่ใช้สอยนะครับก็กว้างดีนะครับนี่ ปูกระเบื้องก็ แผ่นใหญ่เลยนะครับ60 คูณ 60เลยนะครับตัวนี้ กระเบื้อง ชนิดเดียวกันไปชมห้องน้ำกัน ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำก็ขนาด ไม่ใหญ่ไม่เล็กเท่าไหร่ก็พอดีนะครับ 1.50 เมตรคูณ2.50 เมตร ก็ประมาณนี้ครับนี่ครับโถส้วม มีอ่างล้างหน้านะครับ ฝักบัวนะครับนี่ เครื่องทำน้ำอุ่น เขาแถมเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยใช่ไหมตา
ครับ
โอ้สุดยอดเลย นะครับ แถมเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ออกไปข้างหลังนะครับถ้ามีงบประมาณก็ต่อเติมเข้าไปได้นะครับทำครัวข้างหลังได้เนาะ
ครับ
ตัวนี้ไม่มีครัวนะ นี่ก็จะเป็นประตูเข้านะครับเป็น ประตูบานเลื่อนนะครับกระจกบานเลื่อน เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆนะครับ งบประมาณจำกัดนะครับตัวนี้เป็นหลังคาทรงโมเดิร์น นะครับ น่าจะใช้เสาสำเร็จรูปนะครับ
ครับเสาสำเร็จรูป
เสาหน้า หกเนาะ เสาหน้าหก นี่ครับ ทำแบบประหยัดประหยัด ก็โอเคครับหน้าต่างก็น่าจะเป็นสำเร็จใช่ไหมครับตาหรือก็มาติดตั้งที่นี่
ครับสำเร็จ
หรือซื้อมาสำเร็จเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อสำเร็จครับ นี่แล้วก็มาติดตั้ง ไฟก็ กระทัดรัดครับเล็กๆนะครับ มิเตอร์ไฟ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นด้าน หลังและก็ด้านข้างทาง ขวามือนะครับ นี่นะครับลักษณะง่ายๆนะครับ ประหยัดประหยัด 650,000 จ่ายกี่งวดครับเนี่ย
จ่ายงวดเดียวจบเลย
งวดเดียว
ครับ
คือทำเสร็จค่อยจ่ายใช่ไหมครับ
ครับ จ่ายเกือบทุกวัน
อ๋
ช่างเขาไปเอง
อช่างคือจะเบิกไปทำ
ครับ เบิกไปซื้ออุปกรณ์
เบิกไป
ครับ
อ๋อช่างก็จะเบิกซื้อของก่อน
ครับ
อ๋อไม่ได้ ช่างไม่ได้ลงทุนไปก่อนใช่ไหม
ครับ
เบิกจากเจ้าของเลย
ครับ
อ๋อ ใครมีเงินก็ให้ นะครับให้ช่าง
ให้ไปก่อน
ให้ไป10,000 20,000งวดแรกเท่าไหร่ตาเอาไป
งวดแรก 60,000
งวดแรกถึงจะเบิกทำตอนทำสัญญาใช่ไหม 60,000
ครับ 60,000
60,000แล้วก็มาลงหลุมใช่ไหมครับ
ครับ
ขุดฐานราก
ครับ
เทเสาเนาะ
ครับ
ติดตั้งเสา อ๋อ ราคา 650,000ครับ ก็คุ้มค่าครับก็ถือว่าดีนะเนาะตาเนาะ สุดยอดครับคุณตาตู้นะครับตาตู้สุดยอดครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่ ให้มีโอกาสนะครับ มาถ่ายทำ สำหรับคนอยากมีบ้านนะครับ ก็ข้างนอกก็ดูดีครับบรรยากาศติดถนน นะครับนั่งเล่นกันรับแขกกันมีม้านั่งครับทำจากเหล็ก นะครับ แล้วก็ไม้เชอร่านี่แหละครับ เหล็กกล่องเหล็ก กาวไนท์นะครับ แบบประหยัดประหยัดนะครับ เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับ จะขึ้นวันไหนตา
วันที่3 เดือน 4
อ๋อวันที่3 เดือน 4ก็เดือนหน้านี่เลย
ครับ
เดือนหน้าครับวันที่3ขึ้นบ้านใหม่ครับ ก็วัสดุก็ใช้ฝ้าด้านนอกน่าจะเป็นกระเบื้อง นะครับกระเบื้องแผ่นเรียบ น่าจะเป็นโครงเหล็กใช่ไหมครับตา โครงเหล็กกล่องนี่แหละครับนี่เหล็กกาวไนท์ครับ นี่นะครับ สุดยอดครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตาครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ